พบกับ เอส เอ็ม เอ บี สี่สิบสาม ปืนกลมือที่ล้ำยุคในสงคราม แต่ดันแพงเกินไปจะทำเยอะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ได้พัฒนาโดยทีมวิศวกรของอิตาลีในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ได้สร้างปืนกลมือ นั่นก็คือ เอส เอ็ม เอ บี สี่สิบสาม ออกแบบเพื่อให้ทหารที่ต้องการปืนกลมือเบาที่ยิงเร็วแต่แม่นยำ โดยใช้ระบบ Semi-Automatic หรือกึ่งอัตโนมัติยิงเร็วและแม่นยำ และมีจุดเด่นน้ำหนักเบากระทัดรัด เคลื่อนย้ายง่าย ทำมาจากโลหะและไม้คุณภาพดี ใช้กระสุน เจ็ดจุดสามห้าคูณห้าสิบเอ็ด มอมอ Carcano เหมาะสำหรับการยิงระยะกลางและไกล แต่เดิมคิดว่ายิงได้แค่ สี่ร้อย นัดต่อนาที แต่ทดสอบจริงพบว่ายิงได้ แปดร้อยสามสิบเจ็ด นัดต่อนาที ใช้ในสนามรบ โดยใช้โดยกองทัพอิตาลีและเยอรมัน ในยุโรปตอนใต้ ปรากฏตัวในสมรภูมิอิตาลีและบอลข่าน เน้นใช้ในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำและเคลื่อนที่สะดวก เอส เอ็ม เอ บี สี่สิบสาม ปืนที่สวยและล้ำ แต่แพงจนผลิตได้แค่ เจ็ดพัน กระบอก กลายเป็นตำนานที่หายากที่สุดตัวหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่สอง